ชาวิกา วัตร์สัง representing Thailand.
เป็นเรื่องที่น่าช็อกของวงการประกวดนางงามมากนะครับ ที่ในวันนี้เนี่ยพี่ยิ้มชวิกา วัตสัง ได้ทำการถอนตัวจากการประกวด Miss Universe Thailand ในปีนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เนื่องจากเกิดอุบัติเหตุทำให้พี่ยิ้มเนี่ยต้องถอนตัวในระหว่างการเก็บตัว ซึ่งจะเริ่มขึ้นในวันพรุ่งนี้ จากการประกาศเข้ารอบ สามสิบ คนสุดท้าย และกองประกวดจะต้องหาคนมาแทนที่ แต่วันนี้เนี่ยเราจะไปชมภาพความประทับใจของพี่ยิ้มกันครับ
หมายเลขสอง ชาวิกา วัตร์สัง ภูเก็ต
หมายเลข สองครับ กองเชียร์เยอะมากเลยครับคนนี้
หมายเลขสอง ชาวิกา วัตร์สัง ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร การศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ
และสาวงามคนสุดท้ายที่จะเข้ารอบ ห้า คน ได้แก่ หมายเลขสอง นางสาวชาวิกาวัตสังครับ
และหนึ่งในห้าคนนี้นะคะ คือผู้ที่จะได้ครองมงกุฎ Miss Universe Thailand สองพันสิบห้า
คุณมีวิธีการอย่างไร ที่จะช่วยรณรงค์ให้วัยรุ่นไทย เห็นคุณค่าของความเป็นไทย
เชิญค่ะ
ค่ะสำหรับยิ้มนะคะ ความเป็นไทยในของคนไทยเนี่ย คนไทยมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องไปลอกเลียนแบบใคร ไม่จำเป็นต้องไปทำตามใคร แค่เราภูมิใจที่เราเกิดมาเป็นคนไทย มีภาษา มีอาหาร มีวัฒนธรรมที่ดีของคนไทย แค่นี้เราไม่จำเป็นต้องไปทำตามใครเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะสำหรับคำตอบของหมายเลขสอง
สวัสดีค่ะ ยิ้มชาวิกาวัดสังค่ะ เอ็ม ยู ที เก้าสิบ อายุ ยี่สิบสี่ ปี จบการศึกษามาจากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญนะคะ คณะบริหารธุรกิจ สาขาการจัดการแล้วก็ Entrepreneurship ค่ะ ปัจจุบันเป็น Headhunter บริษัท Heroes Tech ค่ะ ยิ้มมีความเชื่อค่ะว่าคนเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องรอให้ปัจจัยทุกอย่างพร้อม เพื่อที่เราจะเริ่มต้นทำตามความฝัน แต่เราสามารถเริ่มต้นได้และปัจจัยทุกอย่างจะตามมาเอง และที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็คือใจเราจะแข็งแรงมากค่ะ เพราะกว่ายิ้มจะมายืนจุดนี้ได้ ยิ้มชนะใจตัวเองมาแล้วค่ะ
Keyword ค่ะ
หยุดค่ะ
เริ่มค่ะ
ค่ะความเหลื่อมล้ำทางสังคมนะคะ ยิ้มขออนุญาตพูดในเรื่องของสังคมไทย เราต้องยอมรับค่ะว่าสังคมไทยตอนนี้ก็มีการเหลื่อมล้ำอยู่ ยิ้มขออนุญาตพูดถึงในเรื่องของสิทธิของมนุษย์ค่ะ สิทธิของ แอล จี บี ที ค่ะ ทุกวันนี้ถึงแม้พวกเราจะพูดว่า แอล จี บี ที มีสิทธิทุกอย่างที่เหมือนกับเพศ gender ทั่วไปนะคะ แต่จริงๆแล้วพวกเขายังคงขาดสิทธิทางกฎหมายหลายๆอย่างในเรื่องของกรรมสิทธิ์ ยิ้มมองว่าในความรักหรือในเรื่องของกรรมสิทธิ์เนี่ยทุกๆอย่างมันไม่ควรจะมีคำจำกัดความเข้ามาเกี่ยวข้อง มันไม่มีคนไม่มีควรจะมีคำว่า แอล จี บี ที แต่มันควรจะเป็นคำว่า
คำถามค่ะ เชิญพี่หนุ่มค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับยิ้ม
สวัสดีค่ะ
พี่ต่อเนื่องเรื่อง แอล จี บี ที เลยเนาะ
ค่ะ
บนเวที Miss Universe เนี่ยอนุญาตให้ผู้หญิงข้ามเพศเนี่ยประกวดร่วมกับผู้หญิงได้
ค่ะ
ในเมืองไทยเนี่ยยังไม่มีสิทธินั้น
ค่ะ
ยิ้มคิดว่าเมืองไทยเนี่ยถึงเวลาแล้วหรือยัง
ค่ะ ถามว่าถึงเวลาขออภัยค่ะ ถึงถามว่าถึงเวลาแล้วหรือยังนะคะยิ้มมองแล้วค่ะ
ถึงเวลาว่า
เพราะว่าเราไม่ควรจะเอาเพศเนี่ยมาจำกัดความต้องการเจตนาของเขาหรือว่าความสามารถของเขา เราควรจะให้เขาเนี่ยเป็นตัวของตัวเองได้แสดงศักยภาพออกมาว่า ไม่ว่าเขาจะเป็นเพศไหน ถ้าเขามีความต้องการแบบนี้แล้วเขาทำมันมาดี เราควรจะเปิดโอกาสให้กับเขาค่ะ
เชิญคุณครูค่ะ
ครูขอถามว่าทำไมเลือกที่จะพูดถึงเรื่องของความเท่าเทียมทางเพศก่อน
ค่ะ
อันนี้อยากได้เหตุผลเฉยๆ อันนี้หรือว่าเราเอ่อพูดเพื่อเอาใจแฟนคลับหรือเปล่า อันนี้ขอถามแทนหลายๆท่านนะคะ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ จริงๆ แล้วไม่ได้เป็นการที่พูดแทนใครหรือว่าพูดเอาใจแฟนคลับ แต่ยิ้มพูดเพราะว่ายิ้มพูดเพื่อตัวยิ้มเองด้วยค่ะ ยิ้มเป็นหนึ่งใน แอล จี บี ที และยิ้มก็ภูมิใจที่ยิ้มเป็นแบบนี้ค่ะ ที่ยิ้มพูดออกมาเพราะว่ายิ้มเองก็เป็นคนหนึ่งที่ประสบปัญหานี้เหมือนกัน เราเป็นคนที่เจอปัญหา เราเลยสามารถพูดถึงปัญหาได้แท้จริง ยิ้มก็เลยอยากจะเป็นกระบอกเสียงให้กับพวกเขาว่าสิ่งที่พวกเขาต้องการจริงๆ คืออะไร และยิ้มก็ออกมาพูดในวันนี้ค่ะ
เชิญดรต้องค่ะ
ค่ะ
ถ้าสมมติเราได้คำถาม
ค่ะ
เหมือนฟ้าใสที่ได้ปีที่แล้วตอนที่ขึ้นไป ไปห้าไอรอบรอบห้าคนสุดท้ายนะครับ
ค่ะ
ให้เลือกระหว่าง privacy or security ถ้าเราต้องตอบ สามสิบ วิ เราจะตอบยังไงครับ
ค่ะ ค่ะ ถ้ายิ้มจะต้องเลือกนะคะยิ้มจะเลือกว่ามันไม่มีอะไรที่ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์เราไม่สามารถเลือก security หรือว่า privacy ได้ เพราะว่าการสุดโต่งไปในทางใดทางหนึ่งเนี่ย มันจะมีความที่ไม่พอดีค่ะยิ้มเชื่อว่าจริงๆแล้วอะทุกๆอย่างมันไม่มีอะไร perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์การที่เราจะมี privacy อย่างเดียว มันก็จะทำให้เราสูญเสียในเรื่องของ security หรือถ้าการเรามีอีกด้านหนึ่งเราก็จะสูญเสียอีกด้านหนึ่งเราควรจะมีทั้งสองอย่างให้มันพอดีพอเหมาะ เพราะว่าในโลกนี้มันไม่มีอะไร perfect democracy ก็มีอะไรไม่มีอะไรที่เป็น
มีคำถามอีกไหมคะ ถ้าไม่มีแฟนคลับมีค่ะ
สวัสดีครับคุณยิ้มอ่ามีคำถามให้คุณยิ้มนะครับ ประชาธิปไตยนางงามและการเมืองสามสิ่งนี้มีความเกี่ยวข้องกันหรือไม่อย่างไรครับ
ค่ะ ประชาธิปไตยนางงามแล้วก็การเมืองนะคะ มีความเกี่ยวข้องกันอยู่แล้วค่ะ อย่าลืมว่าการเมืองเนี่ยเป็นเรื่องของพวกเราทุกคนค่ะ นางงามก็คือประชาชนคนหนึ่ง ทุกคนควรจะมีสิทธิ์ในการเลือกชีวิตความเป็นอยู่แล้วก็อนาคตของตัวเองค่ะไม่แต่อีกอย่างคือนางงามเนี่ยเราเป็นคนที่มีผู้ติดตามเยอะ การที่เราจะออกมาแสดงความคิดเห็นเราควรจะระวังในเรื่องนี้ด้วย เพราะว่าอย่าลืมว่าไม่ว่าเราจะแสดงความคิดเห็นอะไรออกไป เราควรจะนึกถึงความปลอดภัยของตัวเอง แล้วก็อยากให้ทุกคนยอมรับความคิดเห็นของทุกคนค่ะ ถ้าทุกคนมีคำว่า empathy เราจะลดความ เราจะลดความขัด
ค่ะ มีคำถามเพิ่มอีกไหมคะ ถ้าไม่มีขอบคุณคุณยิ้มค่ะ
ค่ะ